คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
พรุ่งนี้เช้าอ่ะ ไปรับเด็กนักเรียนทุนมาโรงเรียนด้วยกัน เด็กคนนั้นนะเขาชื่อตะวัน ได้ค่ะ หมุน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  หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แค่ใส่ผ้าอ้อมก็ห่างไกลเจ้ายุง bye bye เจ้ายุงร้าย ครั้งแรกของ MamyPoko Pants Anti Mos มีกลิ่นตะไคร้สกัดจากธรรมชาติ ช่วยป้องกันยุงยาวนาน 9 ชั่วโมง แค่ใส่ก็ห่างไกลยุง ครั้งแรกผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
พบกับรายการ The List อัศจรรย์ความรู้ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus นะครับ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง แต่ให้เกินคุ้ม ซื้อขนาด 3,000 กรัม แถมชนิดน้ำสูตรเข้มข้นถึง 31 สิงหาคมนี้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่า Oriental Kitchen มาม่าอร่อย ครูเซ็ตผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม ปิดผมขาว